เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะเพื่อน สวัสดีครับเพื่อนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dad for Family Channel นะครับวันนี้ป๊าป๊าอีฟอยู่ที่ตลาดนัดแยกเจเซนสิรินะครับก็มาขายของนะฮะวันนี้มีภารกิจนะครับ อยากให้เพื่อนๆไปดูนะครับว่าร้านอาหารไหนจะอร่อยแน่นอนนะครับไฮไลท์เราสำคัญกับพ่อค้าตัวจิ๋วของเราในคอนเทนต์วันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามชมนะครับว่าบรรยากาศภายในตลาดนัดจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของโควิดระลอก 3 แล้วด้วยนะครับก็อยากจะ ให้เพื่อนๆนะฮะมาช่วยกันอุดหนุนร้านค้านะครับหลายคนก็ต่างทำมาหากินนะครับรวมถึงตัวป๊าอีฟเองด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับลูกค้าทุกคนต้องใส่แมสนะครับเข้าไปในตลาดนะฮะขอใส่แมสกันนะครับ เอาเลยครับ
ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ตลาดเซนสิริแยกเจอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ป๊าป๊ายิปนะครับพามาบุกตลาดเซนสิรินะครับกับของอร่อย และพ่อค้าเด็ดนะฮะพ่อค้าจิ๋วนะฮะ จะเห็นได้ว่านะครับมาตรการนะครับของการควบคุมนะครับโควิด ระลอก 3 นี้นะครับทางตลาดนะครับมีมาตรการในการตรวจวัดอุณหภูมินะฮะและที่สำคัญจะเห็นนะครับเจลแอลกอฮอล์จะมีอยู่ทุกร้านนะครับ และที่สำคัญนะครับทางตลาดนะครับก็มีการประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่เข้ามาเดินใช้บริการภายในตลาดนัดแยกเจแห่งนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าก็ดีนะครับหรือว่านะครับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ภายในตลาดนะครับให้ระมัดระวังนะครับเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันนะครับและเป็นมาตรการนะครับสร้างความมั่นใจสำหรับลูกค้าและพ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายอยู่ภายในตลาดแห่งนี้ด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มหิวนะฮะเดี๋ยวเรามาร้านเด็ดที่เราบอกว่า อร่อยนะฮะวันนี้มาหนึ่งร้านก่อนแล้วกันนะครับถึงแล้วด้วยฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าร้านนี้คือร้านอะไรครับเพื่อนครับ ถึงแล้วนะครับร้านนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นร้านลูกค้าเข้าพอดีนะฮะเดี๋ยวเรารอให้ลูกค้า นะครับซื้อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับพ่อค้าร้านนี้กันนะครับ ว่ายำของเขาจะเด็ดขนาดไหนครับเพื่อนๆกับร้านนี้ฮะปิงปองยำแซ่บซีดนะฮะลูกค้าเข้าไม่หยุดเลยข้างหลังผม เดี๋ยวรอให้ลูกค้าเลือกก่อนเดี๋ยวผมจะซื้อสักหนึ่งถ้วยกลับบ้านนะครับ เขาบอกว่าเด็ดนะร้านนี้นะ เอาละครับเพื่อนๆครับคิวว่างแล้วเดี๋ยวผมจะสั่ง ยำนะฮะ ทาน ว่าจะว่างไม่ว่างจริงอ่ะเดี๋ยวผมสั่งไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับพ่อค้ากันดีกว่าว่ายำมันจะเด็ดขนาดไหนนะครับเพื่อนๆครับ
ไม้ละ10ครับ15 บาทวุ้นเส้น5 บาทครับ
อ๋อ นี่นะผมก็เลือกเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างละไม้สองไม้นะฮะเดี๋ยวเราจะส่งไปยำนะฮะ นี่ครับขออนุญาตส่งยำนะฮะ <laughs>
ขอบคุณครับขอบคุณนะเชิญใหม่ครับ
ระหว่างนี้นะครับยำของปาปายิปก็ได้เริ่มการยำแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาชิมมันสดๆเลยว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับสำหรับร้านนะฮะปิงปองยำแซ่บซีดนะครับผม นี่กว่าจะได้ซื้อนะฮะรอคิวนานมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาชิมกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้าของร้านนิดนึง เดี๋ยวขออนุญาตชิมกันนะเพื่อนครับ
ครับผมเอาเผ็ด
เดี๋ยวผมชิมเสร็จปุ๊บนะฮะเดี๋ยวว่างๆลูกค้าเข้าไม่หยุดเลยครับเพื่อนกับร้านปิงปองนะฮะ
เผ็ดไหมครับ เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวนะครับ นี่เผ็ดกลางได้เลยครับ
รสชาติแบบกลางๆนะครับ ที่พ่อค้า ปรุงให้ป๊าป๊ายี่วันนะครับไม่อยากกินเผ็ดมาก อยากทานรสชาติแบบไหนสั่งได้นะครับ ร้อนๆอร่อยๆนะครับ โปรโมชั่นนะครับ10ไม้ฟรี1ไม้นะครับใครจะทานเห็ด นะครับหรือว่ามาม่า10 บาทนะครับ เห็ดวุ้นเส้นถุงละ5
วุ้นเส้น5 บาท
บาทเท่านั้นเองนะครับหยิบได้ตามใจชอบเลย นี่ยืนทำไม่หยุดเลยเดี๋ยวขอนั่งกินก่อน ร้อนๆอร่อย นะฮะไม่เผ็ดมากนะครับกลางๆ ไม่หวานไป ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวจะห่อไปฝาก แม่กับลูกที่บ้าน ด้วยนะฮะ เดี๋ยวระหว่างรอพ่อครับขายของขออนุญาตกินสักนิดนึง ครับ
เอาเผ็ดไหมจ๊ะ
เขาเรียกว่าคิวฮอตจริงๆนะฮะกว่าจะได้คุย
ไม่ดีแล้วแล้วของคนเนี้ยเอาเผ็ดไหมจ๊ะ มันกลางนะจ๊ะ
ร้อนสดเลย โอ้โหกว่าจะได้คิวคุยกับเจ้าของร้านนะครับเพื่อนสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับผม
พี่ครับไอ ชื่อร้านปิงปอง
ครับ
ยำแซ่บจี๊ดซีซาร์เนี่ยชื่อใครครับพี่
ชื่อลูกสาวคนเล็กครับ
อ๋อลูกสาวคนเล็กโอ้โห
ครับผม
นี่ฮะเป็นการค้าขาย นะครับ แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะเพื่อครอบครัวนะครับผมอันนี้น่าสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งยำอร่อยมากนะครับ
ครับ
พี่ชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อน็อตครับ
พี่น็อตนะครับโอ้โหเจ้าของร้านยำนะครับนิดนึงครับ
ครับ ครับผม
พี่น็อตกับแฟนพี่ใครทำอร่อยกว่ากันฮะ
เหมือนกันพี่มันเป็นน้ำยำสุดที่เราทำขึ้นมาในครอบครัวครับครับผม
ป๊า confirm ว่าอร่อยนะครับกับร้านยำร้านนี้นะครับพี่น็อตฝากร้านกับเพื่อนๆนิดนึงครับ
ครับผมร้านยำปิงปองแซ่บซีดนะครับเปิดที่แยกเจทุกวันพุธและวันศุกร์นะครับ อยู่ซอย4แต่ถ้าวันจันทร์กับวันพฤหัสจะอยู่ที่ ตลาดนัดกม.10นะครับ วันเสาร์จะอยู่ที่700ไร่ครับ
ว้าวไปทุกที่ใครอยู่ใกล้แยกเจก็มาเซนทริใครอยู่ใกล้กิโล10บ้านฉางก็ไปทางนู้นใครอยู่ทางเตาถ่านก็ไป700
ก็ได้ครับ
ไร่
ครับผม
โอ้โห
ว่างๆมาอุดหนุนได้ครับผม
โอเคนะครับขอบคุณนะครับพี่ปิงปองครับเอ้ยพี่ปิงปองคือลูกสาวเนาะพี่น็อตโอเค
ครับผมขอบคุณครับ ลูกสาวครับผม ครับผม
อย่าลืมอุดหนุนนะครับเดี๋ยว
ครับ
เราจะไปดูพ่อค้าตัวจี๊ด ตัวจิ๋วในตลาดนัดนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปดูกันต่อไปนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่น็อตครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับแล้วนี่เราก็เดินมาที่ตลาดนัดด้านในนะครับผมเรามาอยู่ที่ร้านของพ่อค้าจิ๋ว ตัวน้อยของเรานะฮะวันนี้ร้านขายหมึกนะฮะ แล้วก็ขายปลานะฮะด้านหลังนะอยู่นั่นนะฮะเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันนะครับเพื่อนครับ
ปลาไหมครับหมึกไหมครับ
โอ้ละครับตอนนี้ป๊าป๊ายิปก็อยู่ในร้านขายหมึกขายปลา นะของพ่อค้าตัวจิ๋วของตลาดนัดแยกเจเซนสิริแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักนะครับชื่อน้องอะไรครับผม
น้องกาฟิวครับ
น้องกาฟิลนะครับน้องกาฟิลมาขายที่ตลาดนัดเซนสิรินานหรือยังครับ
นานแล้ว
นานแล้วเหรอครับเป็นไงบ้างครับสนุกไหม มาขายคนเดียวหรือว่ามาใครครับลูก
มากับยายครับ
มากับยายนะครับโอ้โหนี่คือพ่อค้าตัวจิ๋วของเราแห่งตลาดนัดเซนสิริแยกเจนะฮะ เดี๋ยวเรามาช่วยน้องกาฟิลขายนะ
ปลาไหมครับหมึกไหมครับ
ปลาไหมครับหมึกไหมครับพี่ดูก่อนได้นะครับสดๆเลยฮะ
ปลาไหมครับหมึกไหมครับดูก่อนนะครับ
เอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้ลูกค้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเชียร์เอาใจช่วยน้องกาฟิลในการขายในครั้งนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆไปติดตามชม และเชียร์กันอย่างใกล้ๆเลยครับป๊าป๊ายิฟจะยืนเชียร์ตรงนี้นะน้องกาฟิลสู้ๆครับ
กี่โลครับฟิล
2 โล 1 ขีด
อ๋อ2 โล 1 ขีด
คิดไป2 โลครับไม่ใช่ ไม่ใช่ โล 1 ขีด
พ่อค้าใจดีเลยฮะ
โล 1 ขีดคิดไปโลเดียว
อ๋อคิด2 โลเลยเนาะ
เมื่อกี้ผิด
เมื่อกี้เลยฮะ
เมื่อกี้ผิด
โล 1 ขีดคิด2 โลครับฟิล
<laughs>
อันนี้เป็นมุกนะครับเพื่อน ยายไม่อยู่อยู่คนเดียวฮะงงๆนิดนึงฮะ ครับน้องกาฟิลครับเมื่อกี้ขายลูกค้าไปกี่โลนะลูก
โล 1 ขีดครับ
โล 1 ขีดพ่อค้าใจดีด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาอุดหนุนน้องกาฟิลนะครับมาได้ที่ตลาดนัดแยกเจเซนสิรินะครับขายทุกวันไหนลูก
แล้วก็ ทุกวันพุธกับศุกร์ครับ
ทุกวันพุธกับศุกร์เจอน้องกาฟิลทุกวันไหมลูก
ไม่ทุกวันครับ
ไม่ทุกวันบางวันไปโรงเรียนใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคบางวันกลับมาไม่ทันไปโรงเรียนตอนนี้น้องกาฟิลเรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับลูก
ชุมชนบ้านช่องสมัยสารครับ
ชุมชนบ้านช่องแสมสารนะครับผมยามวิกฤตโควิดนะฮะ เราก็ออกมาทำมาหากินนะครับก็เห็นน้องกาฟิลเป็นตัวอย่างแล้วนะครับก็สามารถมาอุดหนุนกับเขาได้นะครับกาฟิลฝากร้านเพื่อนๆนิดนึงลูกก่อนจะไปพูดดังๆเลยลูก
เดี๋ยวอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ มีของหลายอย่าง
ยังไง หรอโชว์วิธีการขายเสียงดังๆเมื่อกี้
ปลาไหมครับหมึกไหมครับครับหมึกไหมครับหมึกตกสดๆเลยครับ
โอเคนะครับเพื่อนๆครับอย่าลืมมาอุดหนุนน้องกาฟิลแล้วก็คุณย่านะครับผมขายปลาขายปลาหมึกสดจากช่องแสมสาร
คุณยาย คุณยาย
คุณยายนะครับจากช่องแสมสารนะครับ ทุกวันพุธนะครับแล้วก็วันศุกร์ครับ บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์
ไลค์นะครับกดแชร์
subscribe
กด Subscribe ด้วยนะครับไปละก่อนนะครับ
สวัสดี
เดี๋ยวพบกันใหม่สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าเราจะไปดูทีเด็ดอะไรในตลาดนัดแยกเจเซนสิริแล้วนะครับหลังจากเราได้ทานยำมาอร่อยซีดมากเลยครับเพื่อนครับ ไปก่อนครับพบกันใหม่ EP หน้าครับ